โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมท็อฟฟี่สายบิดแดนระเบิดวันนี้เรา อยู่ในห้องนะครับของพี่เองนี่แหละนะครับ ก็จะ รกๆหน่อยนะครับพอดีเก็บกวาดอยู่เนาะเออ เอาของนะครับออกจากห้องให้หมดนะฮะพอดีจะทำห้องนะครับแบบนี้นะครับห้องในฝันนะครับหรือว่าห้องเกมมิ่งนั่นเองนะครับอ่าห้องในฝันของใครหลายๆคนเนาะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะทำนะครับเราก็ต้องย้ายของนะครับทั้งหมดในห้อง เอาออกไปข้างนอกให้หมดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับผนังห้องเอา ชุบฟองน้ำหรือชุบผ้านะครับชุบน้ำแล้วก็เช็ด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 นะครับ แล้วก็จะทาสีใหม่นะครับจริงๆว่าจะติดวอลเปเปอร์แต่ วอลเปเปอร์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับก็เลยกะจะติดสักครึ่งห้องอีกครึ่งห้องก็ทำเป็นสีทำเป็นลายนะครับ อ่าแล้วก็ติดไฟ อาร์ จี บี นะครับ อ่าก็ทำได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับดู รอยตีนนะครับตรงคอมตรงนี้ก็แงะออกมาละเวลาหัวร้อนนะครับเตะเตะปั้งปั้งอะไรอย่างนี้ตอนคอมตั้งตรงนี้เล่นเกมเนาะเหยียบจนดำหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแก้ใหม่หมดทำสีให้หมดทำความสะอาดก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็เก็บได้ พอสมควรแล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็มาถ่ายคลิปเปิดให้รับชมดีกว่าเออก็คิดไปคิดมาเออถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ฝันนะครับว่าอยากมีห้องเนาะเป็นของตัวเองนะครับห้องส่วนตัวเนาะห้องเกมมิ่งมีคอมมีไฟมีแสงมีสีห้องในฝันนั่นแหละเออ นะครับ ก็วันนี้จะมาสานฝันของตัวเองนะครับมาทำให้แจ่มๆไปเลยนะครับ ต้องลงมือทำนะครับด้วยงบไม่กี่บาทเองเออซื้อแค่ไฟแค่สีราคาไม่กี่บาทนะครับขนาดดูดิไอ้ราวผ้าม่านเราเนี่ยเห็นไหมยังใช้ท่อประปาเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดออกนะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ผ้าม่านเปลี่ยนสีดำนะครับแล้วก็กระจงกระจกเช็ดหน่อยนะครับ เออแล้วก็สายอะไรไม่รู้นะโผล่มาเดี๋ยวเอาออกเราปัดฝุ่นใหม่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ นะครับมาถ่ายนะครับเปิดคลิปเนาะ ให้รับชมก่อนเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวถ่ายรับชมดีโอเคครับไปโอเค หลังจาก สักพักหนึ่งแล้วแหละอ่าเอาฟองน้ำนะครับชุบน้ำแล้วก็เช็ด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 ฝุ่นเช็ดคราบสกปรกออกนะครับ แล้วก็เราก็ได้ ไปซื้อสีมานะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้สควอตหรืออะไรนี่แหละสักอย่างนี่แหละนะฮะ กระปุกละหนึ่งร้อยสามสิบบาทกระปุกหนึ่งหนึ่งลิตรนะครับมีสีแดงสีขาวสีดำนะครับสามสีเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันหน่อยแล้วก็เอาสกอตเทปนะครับเทปกระดาษติดเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทาสีเนาะโอเคตอนนี้ก็กำลัง <laughs> เล่นสีนะครับละเลงสีอยู่ นะครับมือเลอะมาก เนี่ยดูดิเลอะเทอะหมดเลย เนาะ ดูตอนนี้อาจยังไม่สวยนะครับเดี๋ยวต้องดูตอนมันเสร็จเนาะ เออประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ของก็ มาส่งนะครับสามชิ้นสามชิ้นไม่รู้อะไร มาส่งนะครับสามชิ้นสามชิ้นไม่รู้อะไรสั่งอะไรมาบ้างไม่รู้ของแต่งห้องนี้แหละ นะครับสามชิ้นหกร้อยชิ้นนี้เดียวเองสามชิ้นเนี่ยคือรวมเนี่ยหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยนะฮะ หกร้อยเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวมาแกะดูดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับส่งอีกสองชิ้นใน เฮ้ชอบยิบหายเลยโมเมนต์ตอนแกะของเนี่ยได้เสียตังค์นะชอบจังเลยเนาะ <laughs> อันนี้เป็นไฟนะครับไฟรังผึ้งเนาะกระพริบตามจังหวะเพลงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาติดผนังนะครับ ตอนนี้เราก็นี่ฮะออกแบบเองเลยอันนี้คือทำเองเลยนะครับ <laughs> กาวก็ไม่ค่อยติด นะ ประมาณนี้ โอ้ยโฟกัสหน่อยโอเคเดี๋ยวขอ อนุญาตนะครับไปลองไฟก่อนดีกว่าแล้วก็ทาสีนะครับทำให้เสร็จๆเนาะโอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมต่อเลยเดี๋ยวถ่ายให้เป็นระยะเหมือนเดิมนะครับโอเคนี่ไง มันคือไฟนะครับเป็นรังผึ้งเนาะต่อกันหกตัวนะครับ อ่าตามจังหวะเพลงได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนมีรีโมทเปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวค่อยเล่นทีเดียว โอเค ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถึงเวลาที่รอคอยนะครับช่วงนี้คือฟินมากนะครับเมื่อกี้นี้ลอกออกสัก นิดนึงแล้ว นะครับฟินมากเลยได้ลอกติ๊กเกอร์ลอกเทปกาวนะฮะ ยอด เฮ้ย นะฮะลอกเรื่อยๆ ฟินมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขอ ลอกออกให้เสร็จก่อนนะครับอ้าวถ่ายให้ดูอีกนิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะช่วงนี้ยังไม่ลอกนะฮะฝั่งนู้นลอกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอลอกให้เสร็จก่อนแล้วกัน โอเคครับโอเคครับระหว่างนี้ก็ ของมาส่งเรื่อยๆนะครับตอนนี้วอลเปเปอร์มาแล้วนะครับ เฮ้ยหล่นแล้ว ทยอยมาส่งเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคขอแกะก่อนนะฮะ อ่าอัปเดตนะครับ <laughs> เรื่อยๆสถานการณ์ในวันนี้นะครับ <laughs> โอเคโอเคตอนนี้ก็กำลังติดวอลเปเปอร์นะครับสีดำวอลเปเปอร์เพิ่งมาส่งนะครับ ไอเป็นเว้านี้ไม่ต้องห่วงนะฮะเห็นไหมเป็นเว้านะฮะเหมือนในคลิปเขาทำเลยอะ แล้วก็เอาสีนะฮะมาเก็บสีดำนะฮะแต้มหรือเมจิกดำก็ได้ฮะมาแต้มแต้มแต้ม โอเค ขออนุญาตทำต่อแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ ไฟ Galaxy นะครับเพิ่งมาส่งเนาะ เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องละ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีรีโมทมาให้ตัวหนึ่ง กล้องไม่โฟกัสนะ อ่า อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะฮะในการทำห้องเนาะ ก็ของก็เริ่มทยอยมาส่งแล้วนะฮะ เหลือแต่ติดตั้งไฟนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เจาะรูเพดานนิดๆหน่อยๆนะฮะใส่ จอคอมนะครับ แล้วก็ไล่สายไฟเนาะโอเค เดี๋ยววันที่สองเดี๋ยวไปอัปเดตกันนะครับว่าผมจะทำอะไรนะครับโอเคตัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับสำหรับการทำห้องเนาะ ก็ยึด ยึดจอคอมนะครับเป็นแบบลอยเนาะแล้วก็มี ทีวีนะครับ รอชุดไฟอยู่นะครับไฟยังไม่มาส่งนะฮะเดี๋ยวจะไล่ไฟข้างบนนะฮะ อาร์ จี บี ทางนี้ก็ ว่างๆนะฮะมาเล่นอะไรไม่รู้เนี่ย เอไฟตามจังหวะเพลงเห็นมันต้องซิงก์กันกับตัวเนี้ย เออเอามาลองเล่นดู มันตามเพลงนะ เนี่ยเวลาพูดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นอ่ะ เวลามีเสียงเพลงมันก็จะเป็นแบบนี้ปุ่มปุ่มปุ่มอ่าอะไรประมาณเนี้ย ผิวไม่ดังเฮ้ยดังเปล่าไอ้นี้เปล่าวะ ปุ่มปุ่มปุ่ม <laughs> เออว่ะเจ๋งเว้ย เนี่ยมันเป็นเสียบ ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็เอาเสียบไว้หลังคอมแล้วเอาไว้ในเครื่องคอมนะฮะเท่ๆเก๋ๆจับ จับเอออะไรประมาณเนี้ยอืมเวลาเปิดเพลงเปิดลำโพงเงี้ยมันก็จะบึ้มบึ้มบึ้มอ่าประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายต่อ หลังจากนี้แล้วกันวันนี้ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับวันที่สองก็ติดตั้ง นะฮะหน้าจอนะครับรอไฟอย่างเดียวโอเคโอเคครับวันนี้ก็ เป็นวันที่สามนะครับไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนเดิมนะครับก็ มีคืบหน้าอยู่แหละนิดนึงนะครับก็เก็บกวาดเนาะทำความสะอาดนะครับถู น้ำดำมาก นะครับ โอเค เดี๋ยว วันถัดไปเลย โอเคครับนี่ก็เป็นกลางคืนของวันที่สามนะครับ ก็เอาคอมลงมาแล้วนะครับเหลือแต่ไล่ไฟนะครับ อาร์ จี บี แล้วก็โต๊ะตู้เตียงนะครับ ก็อ่าโต๊ะวางคอนโซลนะครับเป็นเครื่อง Xbox เนาะเอาไว้เล่นเกมนะครับหรือ พี เอส สี่ นะครับ แม่ คอมจ้าบจริงเลยของเราเอ้ยทำไมไฟไม่ติดวะ ปิดไว้หรือเปล่าวะ เอารีโมทมันลิงก์กันหมดเลยเหรอ โอเคครับค่อยว่ากัน ก็ วันที่สามนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็อัปเดตนะครับให้ดูนะฮะ ก็เอาคอมลงแล้วนะฮะอยากเล่นคอมมากอยากเล่นเกมมากเลย อ่ะรีวิวไฟตัวนี้มันตามจังหวะเสียงเพลงนะฮะพอเราเงียบจะ ดับ อ่าเห็นไหม เวลาเราพูดอย่างนี้มันก็จะขึ้นตาม จังหวะเพลง หรือว่าเสียงเราพูดนะฮะ ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มอ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเล็กนะฮะ อันนี้ก็ตามจังหวะเสียงเพลงเหมือนกันนะครับจริงๆมันตั้งข้างนอกก็แหละเอามาตั้งข้างนอกนะครับเนี่ยตั้งตรงคู่กับลำโพงนะ แต่ว่ามันไม่เก๋นะฮะเราก็เลยเอายัดเข้าไปในเครื่องคอมไปเลยนะครับ เก๋ๆเท่ๆไฟติดเอ้ยไฟดับ โอ้ไม่สวยเลยโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปหารีโมทก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหนื่อยมากนะฮะสองทุ่มกว่าแล้ว เพิ่งได้เอ่อเพิ่งได้พักนะฮะก็จัดคอมเอาไว้เล่นเกมก่อนเนาะโอเคครับไปวันต่อไป โอเคครับ วันนี้เราก็ต่อไฟกันอยู่นะฮะ ไล่ไปทั้งห้องเลยนะครับ แฮ่พี่ปั๊บอะ <laughs> เด็กแว้นหน่อยๆเนาะมันตามจังหวะเพลงนะครับเราสามารถปรับได้เราจะเอาแบบไหนแบบวิ่งหรือว่าแบบกระพริบแบบนี้นะครับ เออผมชอบแบบนี้นะก็จะออกแนวแว้นๆหน่อยนะ <laughs> แหมจ้าบอยู่จ้าบอยู่ได้อยู่นะฮะ นะฮะกำลังติดอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวขอไปติดให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง